สวัสดีครับ พบกับผมบางนานะครับ ช่อง Bang Cafe นะครับ วันนี้เราจะไปทำไอศครีมมะพร้าวปั่นกันนะครับ ก็เผอิญผมไปซื้อมะพร้าวปั่นจาก หน้าปากซอยมานะครับ ก็ เห็นว่าปั่นละเอียดดีนะครับ เลยจะมาลองทำไอศครีมดูนะครับ ก็จะใช้เป็น แม่พิมพ์ไอศครีมนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ผมตัก มะพร้าวปั่นใส่แม่พิมพ์นะครับ ให้ครบทุกช่องนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวปั่น รสชาติค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ปากซอยรามอินทรานะครับ117นะครับ บ้านผมนะครับ ขายทุกวันนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็คือของเขาอร่อยจริงนะครับเลยมา โปรโมทนะครับ ก็คือขายทุกวันหยุดวัน อาทิตย์วันเดียวนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ๆรามอินทรา117นะครับ ลองดูได้นะครับ มะพร้าวปั่นนะครับ หน้าปากซอย เยื้องเซเว่นนะครับ อร่อยมากนะครับ อันนี้กินแบบปั่นค่อนข้างเยอะนะครับ จะกินไม่หมดนะครับ แก้วละ30นะครับ เลยเอามาทำเป็นไอศครีมมะพร้าวปั่นนะครับ เรียบร้อย ครับ ใส่จนครบทุกหลุมแล้วนะครับ ผมก็เอาไม้ไอศครีมเสียบนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นะครับ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20นะครับ เราเสียบให้ตรงกลางนะครับ เวลากินจะได้ balance นะครับ ไม่ละลาย หกก่อนนะครับ โอเค เสียบครบแล้วนะครับ เสียบครบแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเอาไป แช่ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเปิดตู้เย็นก่อนนะครับ มีช่องว่างพอดีเลย โอเค เข้าในสุดนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ไอศครีมในเซตตัวนะครับ ครับ หลังจากเราแช่ตู้เย็นไป3ชั่วโมงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า ไอศครีม มะพร้าวปั่นของเราเซตตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับ น่าจะเซตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะออกจากแม่พิมพ์ดูนะครับ ไอศกรีมเราค่อนข้างแกะยากนะครับเดี๋ยวเราจะแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่แก้วนะครับ แช่ลงไปทีละ หลุมนะครับ ทีละแท่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก๊อกน้ำเลยดีกว่า เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวผมเปิดก๊อกน้ำ น้ำไหลผ่านเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกันอีกครั้งนะครับว่าจะแกะง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจัดเรียงใส่จานนะครับ โอ้ยังแน่นเหมือนเดิม ยังแน่นเหมือนเดิม เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเอาน้ำผ่านอีกครั้งหนึ่ง ผมจะแกะ โอเค โอเคครับเดี๋ยวผมแกะไปด้วยน้ำไหลผ่านไปด้วย โอเค ได้เลยได้เลย โอเคครับ ได้เทคนิคใหม่แล้ว ผมได้เทคนิคใหม่แล้วนะครับก็คือจะให้น้ำไหลผ่านไปด้วยแล้วก็แกะออกจากแม่พิมพ์ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับจะทำให้แกะง่ายขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ ไอศกรีม มะพร้าวปั่นของเรา ทั้งหมดได้6แท่งนะครับ ผมจะวางให้ เต็มจานเลย6แท่ง โอเค หน้าตาเป็นไงบ้างครับ ไอศกรีมมะพร้าวปั่น ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะครับ ในการเซตตัวนะครับ คืออันนี้เป็นมะพร้าวปั่นสมูทตี้ที่ซื้อมาแล้วทานไม่หมดนะครับ ก็เลยเอามาทำไอศกรีมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ